ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถือว่าหมอขอ รายการดีๆ ที่จะเติมเต็มความรู้ทางด้านสุขภาพให้กับทุกคนได้รู้ลึกรู้จริงค่ะ คุณผู้ชมสังเกตไหมคะ ว่าคนไทยส่วนใหญ่มักจะกลัวแดด มีการกางร่มและทาครีมกันแดด เพราะกลัวผิวเสียและกลัวร้อน แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะ ว่าเจ้าพฤติกรรมแบบนี้ มันทำให้เราเสี่ยงต่อการขาดวิตามินดีค่ะ การขาดวิตามินดีเป็นจุดเริ่มต้นของผลเสียทางด้านสุขภาพที่ตามมาอีกมากมายเลยนะคะ ถือว่าหมอขอในวันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปทำความรู้จักกับเจ้าวิตามินดีกันค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ หมอก็จะนำทุกท่านเข้ามารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าวิตามินดีนะคะ วิตามินดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นชื่อที่เราเรียกกันแบบเป็นเหมือนเป็น nickname ค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาทำหน้าที่นะคะ เหมือนเป็นลักษณะเป็นฮอร์โมนค่ะ คือเขาจะมีผลต่อการทำงานของอวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยค่อนข้างมากเลยค่ะ หลายอวัยวะด้วยกันนะคะ ที่หลายๆคนรู้จักกันก็คือมีบทบาทกับอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อนะคะ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยยังมีผลต่ออวัยวะอื่นๆอีกมากมาย ยกตัวอย่างนะคะ หัวใจ สมองเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะ หรือแม้กระทั่งผลของการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดค่ะ แท้ที่จริงนะคะ วิตามินดีเนี่ยแหล่งที่เราจะได้มากที่สุดนะคะ คือการสัมผัสแสงแดดนะคะ ช่วงเวลาที่เราเหมาะสำหรับการที่จะรับแสงแดดเพื่อสังเคราะห์วิตามินดีนะคะ จริงๆก็คือช่วงประมาณเช้าถึงสายๆนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่มีคลื่นแสงที่เหมาะสมกับการสร้างวิตามินดีสำหรับผิวหนังของคนเรา ระยะเวลาประมาณ 15-30 นาทีนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ให้ดีเลยเนี่ยเราควรที่จะให้แสงแดดนั้นสัมผัสกับผิวหนังโดยตรง โดยที่ไม่มีเสื้อผ้าปกปิดร่างกายนะคะ ก็คือให้มี พื้นที่ของผิวหนังมากที่สุด ส่วนแหล่งที่2ก็คือการรับประทานนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นอาหารกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะปลาที่มีไขมัน พวกไข่ หรือผลิตภัณฑ์จากนมที่เขามักจะเสริมพวกวิตามินดีเข้าไปค่ะสำหรับอาหารเสริมเนี่ยนะคะ เบื้องต้นนะคะเราก็ต้องทราบก่อนว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะได้รับวิตามินดีประมาณเท่าไหร่นะคะ โดยในแต่ละช่วงวัยเนี่ยจะมีความต้องการในการได้วิตามินดีเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งโดยวัยรุ่นหรือว่าวัยกลางคนธรรมดานะคะ เรามักจะ ต้องการประมาณ 400 international unit ต่อวันนะคะ แต่ในกลุ่มประเภทคนที่สูงอายุมากขึ้น หรือมีเป็นผู้ป่วยบางประเภทเนี่ยเราต้องการสูงกว่านั้นคือ 800 ถึง 1,000 international unit ต่อวันนะคะ คนที่มีความเสี่ยงต่อการขาดวิตามินดีนะคะก็คือคนที่สัมผัสแสงแดดน้อยนั่นเองมนุษย์เราปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนมากเลยที่เราทำงานกันอยู่ในตึกในออฟฟิศอาคารนะคะเราก็มีเปอร์เซ็นต์ของการสัมผัสแสงแดดโดยตรงเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงแรกแล้วนะคะส่วนปัจจัยเสี่ยงที่2เนี่ยคือคนกลุ่มสูงวัยมากขึ้นเพราะว่าผิวหนังของคนที่สูงวัยเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการผลิตวิตามินดีโดยธรรมชาติเนี่ยได้ลดลงกว่าคนวัยกลางคนนะคะส่วนกลุ่มที่3ก็อาจจะมีบ้างก็คือกลุ่มที่เป็นแม่นะคะที่ให้นมบุตรหรือว่ากำลังตั้งครรภ์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความต้องการค่อนข้างสูงดังนั้นก็มีความเสี่ยงของการขาดวิตามินดีค่ะจริงๆแล้วเนี่ยอาการของการขาดวิตามินดีเนี่ยสังเกตค่อนข้างยากมากเลยนะคะกว่าจะรู้ตัวว่ามีภาวะขาดวิตามินดีแล้วมีอาการแสดงเนี่ยถือว่ามีภาวะขาดนั้นเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วอาการที่อาจจะออกในเบื้องต้นนะคะคือการรู้สึกอ่อนเพลียขาดเรี่ยวแรงนะคะการเดินเซพลัดตกหกล้มได้ง่ายความคิดสมองไม่ปลอดโปร่งเป็นต้นนะคะจริงๆมันอาการค่อนข้างแบบกว้างมากเลยนะคะก็ไม่อยากรอให้มีอาการก่อนถึงจะสังเกตว่าตัวเองมีภาวะขาดวิตามินดีหรือไม่นะคะสำหรับผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนเนี่ยนะคะต้องยอมรับเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนมากเลยจากการศึกษาเนี่ยประมาณ 80% เลยนะคะที่มีภาวะขาดวิตามินดีร่วมด้วยในวิธีการรักษาของโรคกระดูกพรุนเนี่ยการได้รับวิตามินดีเสริมถือว่าเป็นพื้นฐานนะคะต้องได้รับแคลเซียมกับวิตามินดีอย่างเพียงพอในการที่จะรักษาโรคกระดูกพรุนให้มีประสิทธิภาพค่ะวิตามินดีเนี่ยมีผลประโยชน์ต่อการรักษาโรคกระดูกพรุนตรงที่ว่าวิตามินดีเนี่ยเขาจะมีหน้าที่นะคะในการดูดซึมของเรื่องของแร่ธาตุที่จะเข้าไปเสริมความแข็งแรงในกระดูกนั่นเองซึ่งความแข็งแรงของกระดูกเนี่ยต้องใช้แร่ธาตุจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าขาดวิตามินดีเนี่ยก็จะทำให้การดูดซึมของแคลเซียมและฟอสฟอรัสเนี่ยเข้าสู่กระดูกได้ไม่ดีก็จะทำให้การรักษาโรคกระดูกพรุนเนี่ยด้อยประสิทธิภาพลงไปได้วิตามินดีเนี่ยถือว่าเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการเป็นไปและการทำงานของอวัยวะเกือบทุกอวัยวะนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบกระดูกกล้ามเนื้อไขข้อนะคะการได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพอต่อวันนะคะไม่ว่าจะด้วยทางใดก็ตามการได้รับทางแสงแดดทางอาหารแล้วก็การเสริมด้วยอาหารเสริมบางชนิดเพื่อให้ได้รับเพียงพอเนี่ยถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งกับสุขภาพในระยะยาว
จำไว้นะคะ การได้รับแสงแดดในช่วงเวลาที่เหมาะสม ส่งผลดีต่อสุขภาพ และทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ ถือว่าหมอขอในตอนหน้า เรายังคงอยู่กับวิตามินดี และมีประเด็นที่น่าสนใจอื่นๆ มาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะคะ พลาดไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ก่อนจะออกไปรับแสงแดดกัน อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวข่าวสารดีๆทางด้านสุขภาพกันนะคะ ถือว่าหมอขอค่ะ สวัสดีค่ะ
Mega We Care.